พากันมาอย่างว่านะ บัดนี้ได้ถามตาซ้ายได้ปะเขาพากันแล้วธ.ก.ส.แล้วบ่ตาซ้ายโอ้บ่รู้น้ำเขาแล้วว่าซั่น นั่งกันได้มายืมเงินรีบๆมาหาแม่เร็วลูกเร็วมา
เฮ้ย
โอ้เขาฮ้อนแบบฮ้อน
ของแกคือเป่าแล้ว ใจขิงว่าบอกหมออีหน่อยตัวนี้
พี่น้องยาย
เฮ้ย
ยิ้มสิลูก
ยิ้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลง YouTube นะคะ <laughs>
ยิ้มทำไงยิ้มทำไง
มัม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  สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้กาฬสินธุ์ Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเก็บพริกนะคะ ที่บ้านพอดีพริกที่บ้านหมดนะคะ ก็เลยมาเก็บจากต้นสดๆเลยค่ะ พริกของแม่นะคะ ดกมากๆ งามมากๆเลยค่ะ คนที่โตในกรุงเทพแบบแยมนะคะ ชอบบรรยากาศบ้านๆแบบนี้มากๆเลย กลับไปกาฬสินธุ์ทีไรนะคะ ไม่อยากกลับขึ้นมากรุงเทพเลยค่ะ แล้วก็จะมีพริกกะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งเผ็ดมากที่สุดที่แยมเคยกินพริกมาแล้วค่ะ
เอากุ้งมาแล้ว
บรรยากาศนะคะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นสวนบนบ้านของแม่ย่านะคะ แม่ย่าก็จะปลูกหลายๆอย่างมากเลย จะกินได้แทบทุกอย่างเลยนะคะ จะเป็นผัก แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกมะม่วงที่แยม ให้แม่ย่าปลูกไว้นะคะ แยมชอบกินมะม่วงเปรี้ยวๆมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ที่บ้านก็จะมีหลานสาว2คนนะคะ จะเป็นน้อง ปั้นแป้งกับน้องแก้มใสนะคะ เป็นลูกของพี่สาวแฟนแยมค่ะ
บอกแม่น่ะ เออ
อะไรอ่ะ ผมหน่อย
มัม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  อะไรนะกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำใน
แยมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะแยมจะพาทุกคนไปดูหรือไปทำอะไร ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสะใภ้กาฬสินธุ์ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยบัดนี้ มาแล้วบัดนี้